สิมีหม่องวานบ่พี่น้อง ลงมาอีกจักบาทสองบาทก่อน
ยังไปผู้ดีจะไปยังว่า
เสียงปลาบ่อนอยู่ แต่ว่ามีแต่ต่อ พู้นน่ะ
นั่ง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  อู้ อู้
อู้หูยพู้นน่ะพี่น้องปลา <laughs> อู้ท่านบ่เนี่ย ท่านบ่พ่อ ปื๊ด เต้นสวดบัดหนึ่งพี่น้อง
พอถึงไม่
แต่ว่าถือกไม้สิยังบ่น้อปลาอีพ่อ
ท่านฝ่า
<laughs> แหกะน้อยน้อย ปลากะบ่ตัวใหญ่
เรื่องแฮตื้นเนาะ
เสี้ยนแหตื้น <laughs> เสี้ยนแหน้อย
เตะนะเตะ
ท่านปลาบ่น้อเนาะ ถ่ายทำให้พี่น้องส้มก่อนมันอยู่ใกล้ๆรถ เฮ้ยเป็นตาไม้ท่านอยู่เด้ล่ะพ่อ เห็นตัวปลาอยู่พี่น้อง ไป วังเด้อคาเทียมันมีอัน ไม้มันสิหลุดออกเบิด ปลาโดดสวดบัดนึงเนาะ บางหันก็ถือสามบาทพี่น้อง บ่แม่นเว้าโพดเด้ มันหกก็ถือคำคำยามแลง
ผมนั่งนั่งชอบ
มาแต่เว้นก็นอนเล่นอยู่ซื่อๆ หืมหืมวาย
อืม
ปาดให้พี่น้องส้มพี่น้องลงมารอบนี้ก็สิสามบาทก็สิเด็กก็สิพ่อเมียมาหาปลาไปให้แมวเหมียวกิน มันชอบกินปลาเคียน มือแหแตกอีพ่อว่าแหน้อยแตกแล้วพ่อ <laughs> เอ้ย เอาไปพูดรถเอาไปหาซ้ำเอาเอาไว้นี่ก็ได้คอยไปเอาซ้ำมา ปาดเจ้าพี่น้อง เอาซ้ำไปใส่น้ำตาพ่องก่อน เอ้ย คือเป็นตามันแถพี่น้องค่ะ <laughs>
สามเลยก็พอ
เอาอีกจักสามบาทก็พอพุ่นน่ะ เอ้นี่ ปลาน้อยหาปลาไปปิ้งให้แมวเหมียว อืม ถือกสู้เผาตัวนี้พ่อ <laughs> ปาดพี่น้องปาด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  อืม คันแม่นบ่ถือกไม้แฮ่งสิห้าวได้หลายกว่านี้มันถือกไม้ มีแต่ขยะ ปลดปลาซอยเล่าก่อนพี่น้องแล้วสิยาก